จากนั้นก็ไปปาวลีพวกที่8สายน้ำโตคือปลาเพิ่มมาแล้ว โอเคฮะทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมทำการนำซิลเวอร์ยูนะทุกคนไปท้าสู้กับเฟรมโกคูครับทุกคนผมบอกเลยว่าศึกนี้เนี่ยก็เป็นปานวาลีปะทะปานเพลิงนะทุกคนคือได้ทำการเบียวเรียบร้อยฮะทุกคนตอนนี้เข้าสู่โหมดเบียวเต็มที่ละ มาผมบอกเลยนะว่าดูเพื่อความบันเทิงก็พอนะทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากนะก็ซิลเวอร์แฟงแหละฮะทุกคนแต่ว่าคำว่าซิลเวอร์แฟงกับ EU เนี่ยมารวมกันไงทุกคนก็ประมาณนั้นแหละนะมาทุกคนของก็ประมาณนี้ทุกคนไม่ต้องดูอะไรมากนะทำการไปสู้เลยดีกว่ามาซิลเวอร์แฟงพร้อมใช้กระบวนท่าปานวาลีละโอเคลุยแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนก่อนที่คนจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนในการทำคลิปต่อไปนะปาลุยเลยฮะมาที่คนแรกทุกคนได้ข่าวว่าอาวุธ3ดาวมาแล้วนี่มาทุกคนคนแรกคือน็อกทีทาวาแน่นอนนะทุกคนมาทุกคนผมทำการเปิดก่อนนะโอเคต้องอย่างนี้มาได้เราใช้กระบวนท่าที่8แล้วงั้นขออนุญาตฝังสีเงาใส่คีเอนจี้เขาเลยมา ขอสีเงาคาถาเงาพันล่าไปหนึ่งที่โอเคฮะแล้วก็คือจิ๋วยี่ไปนะปรับปั้นหนึ่งทีคน100 ล้าน damage นะ แล้วก็ปางวายุไปนั่นแหละโอเค เบียวปางวายุฮะทุกคนเรียบร้อยก็ถือตาย แล้วขวางสีเงาใส่โบลอสนะโอเคฮะโบลอสแล้วเขียนจี้คนปางเสียงไป แล้วก็ไปปางวาลีพวกที่8สายน้ำโต นั่นแหละฮะโอเคสวยงามอยู่แล้วคือจีบยี่ซ้ำต่อเนื่องฮะทุกคนปาทัสมากิ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ลงกดไปฮะ แล้วก็เข้าไปปลา1ปลา2นะปลาม้าเหล็ก แล้วก็ปลาเสียงต่อเนื่องฮะ แล้วก็มาสานะอมปลาวาลี <laughs> ผมพูดผิดว่ะทุกคนผมจำมาสานะคือปลาเพิ่มมาแล้ว ปลาเพิ่มโคตรแรงแล้วก็ระเบิดถล่มดาวมาค่าสุดยอดด้วยงั้นก็ขอแยกแค่ปลาเสียงเลยแล้วกันปลาเสียงกระบวนท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละแล้วคืนจีบยี่ไปทุกคน ผมว่าสมากิควรใช้ปลาลมมากกว่านะเพราะว่ามันสีเขียวไง นี่แน่ โอ้เราหายไปสัก2ตัวเลยเหรอวาลีกว่าที่8สายน้ำโต เจอน้ำตกใส่หมูหน่อยนั่นแหละทุกคน83ล้านไม่หนี8ล้าน damage แล้วก็ลมกดฮะทุกคนโอเค ไหนเข้ามาปา1ปา2ใส่ทะเลาะเมื่อกี้ผมนะแล้วก็มาปานเพลิงมาละ ปานเพลิงท่าที่10พยัคฆ์เพลิง แล้วก็ไล่โจมตีมาทุกคนด้วยปานเสียงนะแล้วก็ระเบิดถล่มดาวมาตุ๊บเปี้ยงโอ้โห นี่ปลาจักรวาลฮะทุกคน โอ้ทัศกีตายติดสถานะใหม่ปลาเพลิงมาซ้ำต่อเนื่องทุกคนพยัคฆ์เพลิงโอ้โห หายเกลี้ยงเลยไงโคตรตึงคนแรกก็ตึงแล้วไงคนต่อมาคือคุณคุชิดะทุกคนมาคุณคุชิดะเนี่ยอู้2ดาวอยู่นะเสิร์ฟปานวาลีให้คุณคุชิดะหน่อยละกันมาคาถาเยี่ยงเงาพล่า นี่แน่โอเค แต่นี่ก็คือจิ๋วยี่ทุกคนระเบิดสามล้านเล็กน้อยโอเคฮะแล้วก็ฝังสีเงาไปนะทุกคนโอเคใส่คิงเอนจินนะปลาเพอด้ามการลงมานอนเรียบร้อยทุกคนแล้วก็ไปเลย นั่นแหละโอเคปาวาลีภาคที่8ทุกคนสายน้ำตกนะปานเพอเขาด้ามการลงไปนอนเรียบร้อยแล้วดินี่ฮะปาวายุไปเลยต่อยรัวๆก็เข้าไปป่าหนึ่งป่าสองนะจากนั้นก็คีนจี้ทุกคนปางเสียงไปเลยแล้วก็มาสายน้ำไม่ใช่ดิปาวาลีภาคที่8ติดป่าสายน้ำอย่างเดียวเลย แล้วพี่ดำมาทุกคนมาแล้วทุกคนเมทันไนท์สตาร์มาโอ้โหเลื่อนหินทำลายฟ้าเปี้ยนหนึ่งทีทุกคน45ล้าน damage นะเมทันไนท์ตายเรียบร้อย แล้วก็ระเบิดสนามพลังฮะทุกคนป้างโอเค ไม่ที่นี่มั่งที่แล้วเขียนจี้ซ้ำต่อเนื่องนะคือโยมาโอ้โหแรงนะเนี่ยงั้นก็ขึ้นจีบขยี้ไปปาพลังจิตกระบวนท่าที่เที่ยวอะไรไม่รู้นี่แน่ก็ระเบิดสนามพลังเลยฮะทุกคนโอเคข้ามเลยแล้วกันไปทุกคนตามล่าหาปลาเพลิงคนต่อไปนะงั้นต่อไปที่ไอรัลลิลลี่ทุกคนนี่ไงไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะไอรัลลิลลี่มาทุกคนเขาได้ทำการเปิดกล่องนะทุกคนมาตัวนี้น่าใช้หาโคสังหามานั่นแหละโอเคแต่ลูกไฟไปฮะ3หลอดแต่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เอียซาก้าซ้ำต่อฮะใส่ฮาซามากิผมโอเค หลังจากนั้นก็ลมกดลม กดบาร์พพิมมาฮะ แล้วคือจิ๋วยี่ไปปึ๊บปึ๊บป้าหนึ่งทีนะคนแล้วก็ ปามวายุกับว่าที่อะไรไม่รู้ต่อยรัวๆนั่นแหละฮะ เดี๋ยวนั้นก็เข้าไปป่าหนึ่งป่าสองนะโอเค ก็ขีนจี้นะคนปางเสียงนะปางเสียงความหวัง แล้วก็มาสายน้ำไม่ใช่ดิปามวาลีภาคที่8โอเค ผมติดหมาสายน้ำว่ะโอเคนะเอียซาก้ามานะทุกคน ซาเซคุระเส้นมา แล้วก็มาปานเพลิงมาแล้วฮึบเปี้ยงโอเค มันต้องจังซี่ลมกดมานะคน แล้วก็ระเบิดคาราหล่มดาวมา เรียบร้อยเกิดบ้าตายเรียบร้อยตาย ตอนนี้เอ้า โอ้โหตายแล้วทุกคนโดนวาจาคำสาปไปนะ แต่ก็ฝังสีเงาทุกคนคาถาแย่งเงาพันล่างเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ฝังสีเงาอีกรอบหนึ่งฮะใส่กาโร่นะโอเคเรียบร้อยตายฮะ หลังจากนั้นก็เขียนจีนซ้ำต่อเนื่อง ทุกคนอยากให้ผมไปแบบเป็นเบียร์ตัวละครตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกได้ฮะทุกคน งั้นก็ลาก่อนนะ ขออนุญาตนี่เลยไงอัปเปอร์คัตไป งั้นก็ไปเลยต่อย นี่แน่นี่แน่ แล้วก็พี่ซ้ำต่อ นะก็พี่ซ้ำต่อเนื่อง ตีไปเลยโอ้โหหลบหลีกได้หมดเลยฮะ เรียบร้อยคนแล้วก็ทำการชนะไปเรียบร้อยนะมาทุกคนคนต่อไปนั่นคือคุณหมายเลขฮะทุกคน621227312 1ประมาณนะฮะทุกคนโอเคนะโอเคปะเขามีเหมือนกันนะเอาก็2ดาวอยู่ฮะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะปลาเพร์ก็แรงได้เหมือนกันและประเด็นคือเรามาเจอตัวบั๊กได้ไงทุกคนพลังคือ99ล้านทุกคนโอ้โหไม่ต้องสื่อว่าทุกคนหมดเลย อาโหสังหารมาทุกคนเปี้ยง46ล้าน damage นะแรงมากฮะแต่แล้วคีเอนจินมาทุกคนก็อาคาสะมาแล้ว โอ้โหต่อสายหลังด้วยโอเคแล้วก็หัวมาทุกคนปลากระบองเหล็ก ปังโอ้โห690ล้านมาคือจิ๋วยี่สมสวคือไปไง แล้วเข้าไปป่าหนึ่งป่าสองทุกคนมาปาวาลี ปาวาลีท่าที่8 เดี๋ยวแต่มาหนึ่งทีนะ หัวมาหนึ่งทีใส่ม้าแล้วก็ปู่ด้วย เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยฮะคนปาล์มเพลิงมาปีฉานะเปี้ยง มาที่คนต่อไปน่าคือมาเลยยูโนมีนี่ลาเอาน้ำมีเสิร์ฟให้ละวินเนมิทำการเปิดก่อนนะคนมา <laughs> วินเนมินะคนมาแล้ววินเนมิทำการใช้ลูกเตะเทอร์โดเปี้ยงเรียบร้อยให้คน ใช้ซิลเวอร์ยูเรียบร้อยไม่ได้ใช้ ulti ก็ฟูบุกิทำการใช้ ulti มานะคนฝั่งเขานะ เรียบร้อยหลบหลีกได้หมดเชียนจินทำการใช้ ulti มานะผมจำชื่อคนที่ใช้ปานเสียงไม่ได้ผมขออภัยนะทุกคนนะฮะเรียบร้อยตอนนี้รอบหนึ่งแล้วคือจิ๋วยี่ไปปึ๊บปึ๊บไปหนึ่งทีทุกคนโอ้โห เสียงปี้ปีเลยน่ะน้ำปลาเพิ่มมา โอ้โหแรงมาก รอฮะอาคาสาริวมาอติมาทุกคน คือโย โอ้โหเกือบหายหมดคือจิ๋วยี่มาซ้ำต่อเนื่องนะคน35ล้าน damage จงจมดิ่งเอายังเหรอ ใช้ปลาเสียมาก่อนนะทุกคนโอเคงั้นก็ใช้คาถาเยี่ยงงานพลังเลยแล้วกัน ขาคิดโอเคจื้อ แล้วคือจิ๋วยี่ไปปังโอเค78ล้าน damage แรงละระเบิดเล็กน้อยเรียบร้อยฮะพ่ายแพ้ไปนะต่อไปนั่นคือกระป๋องสีทองนะทุกคนแน่นอนฮะไม่รอแน่นอน ผมบอกเลยมานะคนฝ่ายประกาศแสงเขาทำการเปิดก่อนทุกคนตามเคยนะโอเคมาพอ คือแสงมาทุกคนโอเคหลังจากนั้นก็คือจิ๋วที่ผมเสือคืนไปไงทุกคนเปี้ยงหนึ่งทีฮะ1,800,000 damage แล้วก็ปู่บอลฮะเชฟปาวายุต่อเนื่อง นั่นแหละโอเคไหวอยู่แล้วก็เข้าไปปาดหนึ่งปาดสองฮะทุกคนก็เคียงที่คนปาเสียไปนะบอลท่าที่100แหละ แล้วก็ไปเลยปาวาลีท่าที่8สายน้ำโต10ล้าน damage นะคนแล้วก็ลมกดมานะ อันนี้แหละปาวายุของจริงลมแบบนี้แหละ <laughs> ระเบิดถล่มนามาทุกคน แล้วก็มาปานเพลิงให้สิบพยัคฆ์เพลิงโอ้โหแรงมาก เรียบร้อยฮาลิลินเจอวาจามสาไป คือแต่มาอย่างทีนะคนโอเค คือโย โอเค ไอ้ปู่แฟงตายไม่ใช่ดิว่าอยู่ตายทุกคนโอ้แย่มากกระถายเงาพลัง นั่นแล้วก็คือจีบวยี่ไปทุกคนป้าหนึ่งทีนะ69ล้าน damage ก็ระเบิดสลามพลังเล็กน้อย นั่นแหละก็ฝังสีเงานะทุกคน แล้วก็ปานเพลิงมาทุกคน มาเลยปานเพลิง18ล้าน damage นะคนแรงมากแล้วก็ระเบิดถล่มดาวมา นี่แน่เตะเลย แล้วคือจีบวยี่ซ้ำต่อเนื่องนะคน26ล้าน damage นะเรียบร้อยตาย2ตัวแล้วก็ระเบิดสนามรางเล็กน้อยฮะแต่ว่าหลบหลีกได้ เรียบร้อยคนชนะชัวร์นะแต่ว่าซิลเวอร์ยูเราเนี่ย damage 1%ฮะขออนุญาตไปไล่ดูก่อนฮะทุกคนว่ามีใครสุ่มบ้างนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีใครสุ่มบ้าง
2,000 years later.
โอเคทุกคนหลังจากที่ผมได้ทำการไล่หามาเนี่ยก็ไม่มีนะทุกคนก็คนที่ทำการสุ่มเฮมวาเฟมก็มีแค่นั้นแหละฮะทุกคนผมมีหลายตัวทุกคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปดาบพิฆาตอสูรได้นะทุกคนอย่างเช่นท็อปเกียวเมทุกคนเป็นไงท็อปเกียวเมฮะโอเคงั้นขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณที่ชมผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ see you again ฮะทุกคน